ไทยไทยคลับรับเชิญ
ไทยไทยคลับรับเชิญของเราวันนี้นะคะ มาเปิดบ้านต้อนรับค่ายเพลงน้องใหม่นะคะ เรียกว่าวันนี้มากันแบบจัดเต็มทั้งสาวสวยหนุ่มหล่อกันเลยนะคะ ไม่รอช้าค่ะ ต้อนรับน้องนิ้ง น้องเน็กและน้องบอลจากค่ายคันนามิวสิคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ว้าวว้าวว้าววันนี้มากันแบบหนาแน่นครับข้างสตูดิโอของเราเลยนะคะ
อบอุ่นมากตอนแรกหนาวอยู่ตอนนี้อุ่นละ
ใช่ไหมคือเรียกว่าวันนี้มากันถึง สาม ท่านเลยด้วยกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าค่าตากันหน่อยซิว่าแต่ละคนอะไรยังไงชื่อไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นจากสาวสวยก่อนเลยกันละกันนะคะคนกลางของเราสวยที่สุด
ค่ะ
โอ้
น้องนิ้งอังคณาค่ะ
<laughs>
นี
สวัสดี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะคะ น้องนิ้งอังคณาจากค่ายคันนามิวสิคค่ะ
นี่นะคะ แล้วก็ท่านต่อไปข้างๆแป้งตรงนี้เองนะคะ
ครับ
น้องเน็กนั่นเองค่ะนี่
สวัสดีครับ เน็กทัศกรครับ คันนามิวสิคครับ
ค่ะ และหนุ่มหล่ออีกท่านหนึ่งท่านนี้เลย
นี่
เชิญค่ะ
สวัสดีครับบอลธนกรคณามิวสิกครับ
นี่มากันครบทีมเรียกว่าบ้านนี้อบอุ่นต้องมาต้องมามัน
ค่ะ
tag team กันหมดเลยนะคะ
อืม
ใช่
สองคนนี้แต่งตัวโอเคพี่เข้าใจนะคะ
พี่เข้าใจ
แต่ทางด้านโน้น
อ่ะพี่พอเข้าใจได้แต่ว่า
พี่ไม่เข้าใจน้องบอลน้องบอลช่วยอธิบายพี่ฟังนิดนึง
พยายามทำความเข้าใจอยู่
มัน
อ่ะ
มันเป็นคอนเซปต์ของเพลงที่จะปล่อยในวันที่ สิบเอ็ด ธันวานี้ครับ
อ๋อคือเราไม่ได้รีบเราไม่ได้อะไรใช่ไหม
อืม
ไม่ได้รีบครับ
ตั้งใจ ค่ะ
ใส่
อันนี้ตั้งใจตั้งใจ
ใส่แต่มาก <laughs>
ใช่ครับเป็นคอนเซปต์อยู่แล้วครับ
เออเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันแต่ว่าเป็นคอนเซปต์เอ๊ะบอกแค่นี้ก่อนเอาเป็นว่าตอนนี้ใครที่รับชมกันผ่านทาง
เออ
Facebook Live นะเข้ามาแล้วเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้เลยนะคะอยากจะมีอะไรสงสัยถามน้องๆทั้งสามคนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะนะ
พี่ว่าคำถามแรกอ่ะ
ยังไงคะพี่แก้ว
ก็น่าจะถามเหมือนเรานั่นแหละ
อืม
ชุดแน่นอน
ใช่ไหมเออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มีคนมาถามกันก่อนนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะทั้งสามคนเนี่ยอยากหลายคนอยากจะรู้จักกันให้มากขึ้นแล้วว่าเอ๊ะแต่ละคนเนี่ยเป็นคนจังหวัดไหนอะไรยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวขอเริ่มต้นจากน้องสาวของเราก่อนน้องนิ้งจ้า
อืม คอนเซปต์ชุดแน่นอน ค่ะ ค่ะ อืม น้องนิ้งค่ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นิ้งก็อยู่ที่ชลบุรีค่ะ แล้วก็เกิดที่จังหวัดชลบุรีโดยกำเนิดเลย
ค่ะ อืม สาวชลบุรี
อืม อื
ใช่ค่ะ
สาวชลบุรี
ม ค่ะ
<laughs>
นั่นเลยแล้วปกติน้องนิ้ง
แล้วก็ทราบมาว่าเขามีดีกรีด้วย
ค่ะ ประกวดกันเยอะบ้านเนี้ยนะคะหนูประกวดยังไงมาบ้างคะเล่าให้ฟังนิด
อืม ประกวดเยอะ ผ่านเวทีมาเยอะ
ก็คือหนูประกวดมาตั้งแต่เก้าขวบแล้วค่ะ
นึง
ค่ะ
ก็คือเริ่มเริ่มประกวดจริงๆตอนเก้าขวบ
อืม
แล้วก็มาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนมาออกรายการจริงจังเมื่อตอนประมาณอายุสิบห้าปี
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาเอาจริงๆเลยก็คือสิบเจ็ดละ สิบ
อืม
อืม
เจ็ดนี่ก็คือไปออกรายการรายการหนึ่งรายการศึกวันดนเพลงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ แล้วก็ได้แชมป์สิบเอ็ดสมัยมา
โอ
โอ้โห
อืม
้
ไม่ธรรมดา
ค่ะ
สิบเอ็ด
จริง
แล้วก็มีอีกรายการที่เพิ่งผ่านไปเมื่อปีที่แล้ว
สมัย
แล้วก็เพิ่งจบไปเมื่อต้นปีเป็นรายการลูกทุ่งสู้ฟัดค่ะ
ๆค่ะ
ก็คือจะมี
อืม
คือเป็นการแข่งเป็นแบบคู่กัน
ค่ะ
เป็นคู่กัน เอ่อ มีหนูแล้วก็พี่ปอค่ะ ก็คือได้สิบ สิบ สิบสี่สมัย
ค่ะ
อืม
ใช่
น่ะน่าเลย
น้องปอน้องปอนี่ก็เสียงดีอีกคน
ใช่
ใช่ไหม
หนึ่ง
ปอจิรวรรณค่ะ
ก็คือ แสดงว่าหนูก็คือเป็นชื่นชอบเพลงลูกทุ่งตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือคุณพ่อชอบเปิดให้ฟังด้วยค่ะแล้วก็เหมือนเหมือนมันจำมาแล้วก็แบบร้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะมีใครเป็นไอดอลคะศิลปินในดวงใจ
ศิลปินในดวงใจก็คือจริงๆชอบพี่ตั๊กแตนชลดามากเลยค่ะ
ค่ะ
ชอบมากๆชอบในน้ำเสียงของพี่เขาชอบมาก
อืม ค่ะ เอยพี่เขาเป็นสายแซ่บๆไปแล้วนะเ
อืมสายแซ่บ
ค่ะตอนนี้เปลี่ยนลุคแล้ว
ออ ใช่ไหมนี่ละค่ะแล้วก็อ่ะแล้วก็มาทางด้านด้านนี้กันบ้างน้องเน็กนะคะคนจังหวัดไหนจ๊ะน้องเน็ก
ครับ เป็นคนโคราชครับ
คนโคราชเออพูดโคราชได้ไหม
ครับใช่คนโคราชบ้านเอง
คนละบ้านเอง
พูดได้ครับ
โคราชไปเอง นิดนึงนิดนึง
อ่า ผมเน็กทัศกรครับ จากบัวใหญ่ครับ จากเป็นคนโคราชบ้านเองครับ
อื
เอ้ยนะคะอย่างของเราแต่งตัวนี้เอ๊ะเป็นสไตล์ร้องแนวไหนจ๊ะเนี่ยน้อง
มหนุ่มบัวใหญ่จ้ะ
เอ่อเพลงผมจะเป็นเพลงที่แนวลูกทุ่งอีสานครับ
เน็ก อืม
ค่ะ
เป็นลูกทุ่งอีสานเพื่อชีวิตครับ ก็จะเป็นเพลงที่พูดถึงวิถีชีวิตของคนบ้านเราการเข้ามาทำงานในเมืองหลวงอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม อืมก็คือเป็นตัวเราเลยแล้วเห็นว่าประกวดกับเขาด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
เคยประกวดครับรายการไมค์ทองคำครับ
ค่ะ
เอ่อ เอ่อ เข้ารอบ ยี่สิบสี่ คนสุดท้ายครับ
ซีซั่นที่เจ็ดใช่ไหมคะ
ซีซั่นที่เจ็ดใช่ครับ
โอ้นะคะแต่ละคนก็คือประกวดกันมาแบบหลากหลายเลย
มีดีกรีทุกคน
ค่ะหนุ่มทางด้านนั้นล่ะคะพี่แก้วจ๋าเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างลูก
ก็
สบายดีไหม
สบายดีครับ
<laughs> แต่งตัวแบบนี้เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
โอ้
อืมหนุ่มบุรีรัมย์
ย บอกอีสานได้ไหมเนี่ย
ใช่ครับอีสานครับ
นะ
แล้วสายประกวดเหมือนกันไหม
ก็ประกวดครับก็
ประกวดเวทีไหนมาบ้างครับ
ตอนอยู่ปวสครับประกวดเพลงอ่าไทยสากลครับหรือเพลงสตริงนี่แหละครับ
ค่ะ
อืม
ก็ได้แชมป์ระดับประเทศครับ
โว้
โอ้
ครับแล้วก็
เท่มาก
โอ้ยาวมาก
โอ้ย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 ไม่ธรรมดาเว้ย
แล้วก็
เอ
โอ้ยาว้มาก
ย บ๊อบเพื่อนหรือเปล่าเพื่อนสองคนแบบอืมอืมอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็ อะไรครับแล้วก็เคยประกวดอ่ารายการไมค์ทองคำเจ็ดกับที่ใน
ค่ะ ค่ะ เคย
อ่าซีซั่น
ทัศกรนี่ครับ
เคยเจอกัน
เดียวกัน
แต่ว่าได้แค่สามผ่านไม่เข้าไปรอบลึกครับ
อ๋อนี่แหละค่ะ
เขาสายสตริงอ่ะ
อืม
สายสตริงไปนะคะ
คืออันนี้แชมป์สิบเอ็ดสมัย
ค่ะ
อันนี้ไมค์ทองคำอันนี้แชมป์ระดับประเทศอะครับเออ
อ่า ใช่ไหมล่ะปิดท้ายได้อย่างสวยงามนะคะเอ๊ะแต่ละคนเนี่ยก็เรียกว่าเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วก็ประกวดกันมาแบบหลากหลายกันมากอยู่แล้ว
ค่ะ
แบบนี้นะคะหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมาอยู่ในค่ายเพลงนี้ได้ยังไงใครเป็นคนชักชวนอะไรยังไงมานะคะเดี๋ยวให้น้องเน็กเล่าละกัน
ค่ะ
ครับ ก็ตัวผมเองนะครับก็เริ่มจาก
ครับ
เอ่อ ทางค่ายเปิดรับสมัครครับ
ค่ะ
ผ่านทาง Facebook
ค่ะ
อ๋อ
ครับ ผมก็เป็นคนที่เล่น Facebook เหมือนกัน ผมก็เลื่อนเจอใน เออ น่าจะเป็นกลุ่มของการประกวดร้องเพลงครับ
ค่ะ
ก็ไปเจอประกาศนี้ก็เลยส่งคลิปมาออดิชั่นครับกับทางค่าย
อืม
หลังจาก
อืม
อืม
นั้นก็เข้ามา test เสียง
ค่ะ
เอ่อ ที่ห้องอัดของค่ายครับ
อืม
ก็ผ่านการออดิชั่นก็เลยได้เข้ามาเซ็นสัญญาในค่ายคันนามิวสิคครับ
โอ้ง่ายๆอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะก็คือแค่เจอใน Facebook รู้สึกว่าเอ๊ะสนใจเราเราน่าจะมีความสามารถเขาก็เลยลองตัดสินใจสมัครไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่นอกจาก นอกจากเสียง นอกจาก คาแรกเตอร์แล้วเขาเอ่อทางเจ้าของค่ายก็ยังมีการพูดคุยดูทัศนคติของเด็กแต่ละคนครับว่า
อืม
ค่ะ
อืม
มีมุมมองแนวคิดยังไงเป็นคนยังไงถึงถึงตัดสินใจที่จะ
อืม
อืม
รับเข้ามา
ค่ะ
ให้โอกาสตรงนี้ครับ
สำหรับคันนามิวสิกก็เรียกว่าเป็นค่ายเพลงน้องใหม่มากๆเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ด้วยนะคะสำหรับค่ายนี้เนี่ยเขามีคอนเซปต์อะไรยังไงบ้างไหมคะน้องเนยค่ะ
เอ่อเริ่ม
คอนเซปต์ของค่าย
เริ่มจากชื่อเพลชื่อของค่ายก่อนครับ
ค่ะ
อ่ะ
คันนามิวสิกหลายคนอาจจะสงสัยว่า
คันนาอืม
อืม
เอ๊ะมันมายังไงชื่อคันนา
อืมอืม
จริงๆแล้วคันนาเนี่ยมีความหมายก็คือว่าเป็นที่เอ่อเป็นที่กักเก็บข้าวปลาอาหารของ
อ
ค่ะ
คนอีสานไว้ครับนั่นเองก็คือที่มาของค่ายครับ
ื ม ค่ะ อ๋อแล้วก็เห็นบอกว่าในค่ายเนี่ยมีศิลปินถึงห้าคนแล้วด้วยกันตอนนี้ใช่ไหมคะก็คือมีเราสามคนละ
ใช่ครับ เราสามคนก็มีบอลนิ้งแล้วก็ผมเน็กแล้วก็จะมีอีก
ค่ะ ค่ะ
เป็นวงค่ะ
สองคนก็คือเอ่อคิงกับ
น้องแพทค่ะ
น้องแพท
ค่ะ
ใช่ครับก็คืออีกสองอีกสองท่านก็จะเป็น
อ๋อ
วง
แนว
เป็นวง
เป็นแบบวง
เพลงของแ
สตริง
เป็น
นวเพลง
ใช่ไหม
สตริงป๊อปอะไรอย่าง
ป๊อป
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 เงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ครับ
สตริงอ๋อ
แสดงว่าค่ายนี้เป็นแบบหลากหลายแนวเพลง
ใช่
อื
เลย
ค่ะ
หลากหลายครับ
ครบรูปแบบจริงๆนะคะสำหรับคันนามิวสิกเนาะ
ม ค่ะ อันนี้เข้ามาอยู่รู้แล้วแล้วก็น้องนิ้งล่ะคะเข้ามาที่คันนามิวสิกได้ไงอ่ะ
อยากให้หนูเล่าจริงๆใช่ไหมคะ
ทำไมต้อง ทำไมต้องอมทำไมหนูต้องอมยิ้มก่อนด้วยอ่ะมีอะไรไหนอยาก
เออ
คือ
รู้มาก
อยากรู้เลย
หนูจะบอกว่าของหนูมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นพรหมลิขิตมากกว่า
เออ อันนั้นนี
คือ
้
คือพี่กับน้องอ่ะคือเขาเข้ามา
จ้ะ
เข้ามาก่อน
ด้วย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 ความที่
อืม
ในการออดิชั่น
เออเป็นการออดิชั่นแต่ของ
ค่ะ
ใช่
จ้ะ
หนูอ่ะเหมือนบังเอิญมาเจอบอสบอสลุงค่ะก็คือเป็นเป็นคุณพ่อในบ้านค่ะเป็นผู้ผู้ผู้
ค่ะ
ผู้
ผู้
บริหารค่าย
บริหาร
บริหาร
เพลง
ค่ะ
อืม
ก็คือเอาเอาง่ายๆคือพี่เน็กอะ
เคยเจอกัน
มาเจอกัน
อ๋อเคยเจอกันมาก่อน
มาเจอกันที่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 บ้านที่บ้านค่ายค่ะ
ที่บ้าน
อ่าฮะ
ก็คือหนูขออนุญาตนอกเรื่องหน่อยนะคะก็
ค่ะค่ะค่ะ
ได้ลงได้เลย
ก็คือหนูอะไปทำจมูก
ค่ะ
อ่าฮะ
ทำจมูกแล้วเขาให้หนูมารีวิวจมูกแล้วก็ไปถ่ายที่บ้าน
ถ่าย
อ๋อ
คือ
มารีวิวจมูก
มาถ่ายแบบที่บ้าน
มาถ่ายแบบที่
อ่า
มาถ่าย
มาถ่ายแบบ
บ้าน
แบบ
ที่บ้าน
อ่า
อ่า
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ก็แบบไปเจอพี่เน็กแล้วใครเรียกพี่เน็กเรียกนิ้งนิ้งอุ้ยใครเรียกฉันใครเรียกฉันแล้วก็หันไป
ใช่เจอ
เออ
อ้าวเจอพี่เน็กว่าพี่เน็กสวัสดีแล้วแบบทักทายกันอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอเย็นมาใช่ไหมคุณพ่อมาพอดีค่ะบอสมาพอดีพี่เน็กก็เลยไปบอกพ่อว่าอะไรนะ
ค่ะ
ผมผมไปแอบกระซิบว่า
อ๋อ
ว่า
พ่อครับคนนี้นักร้องเขาร้องเก่งมากเสียง
เออ
เอ
ดีมากอะไรเงี้ยครับ
อ present น้องไปอีก
เออ
เขาก็เลยแบบว่า
ชวนเขามาอยู่ค่ายด้วยกันดีกว่าอะไรเงี้ย
เออแล้วคุณพ่อเขาก็เลยแบบมาไหมลูก
อืม
เอาเลยไหม
มาอยู่กับพ่อไหมลูก
เออไม่ต้องอ
ใช่ใช่
เขาปกติ
อดิชั่น เอาเลย
ใช่ค่ะไม่ต้อง
โอ
แต่ว่าก็ก็มีให้แบบ
้
test ก่อนที่จะมาเซ็นสัญญากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ค่ะ แต่ก่อนเซ็นสัญญาเรารีวิวจมูกไปแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อรีวิวไปแล้วเรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วคนนี้เป็นคน
เอารีวิวแล้ว
ผมเป็นคน
ถ่ายภาพ
อ๋
ถ่าย
ถ่ายภาพให้
เอาเหรอ
อเออ
คือแบบครบเซตเลยตอนนี้แล้วก็
พรหมลิขิตจริง
ใช่ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยเขาเรียกว่าตบปากรับคำเร็วมาก
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่รีรอวันต่อมามาเซ็นสัญญาเลย
ค่ะ โอ้โห
ๆค่ะ
ค่ะ
รวดเร็วมากนะคะแหมเป็นเรื่องของน้องนิ้งที่สมควรแล้วที่น้องบอกว่าเป็นพรหมลิขิตเป็นอะไรที่เราไม่คาดคิดเลยจริงๆนะคะ
ใช่ ค่ะแล้วเหลืออีกท่านหนึ่ง ที่มาที่ไปในการมาอยู่ค่ายนี้ยังไงคะถ่ายรีวิวจมูกอยู่ไม่ใช่
ก็คือ ไม่ใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่นะเออ
ก็คืออ่าตอนนั้นอ่ะผมเจอในกลุ่มเดียวกันกับที่พี่เน็กเจอเลยครับเป็น
ครับ
ค่ะ
กลุ่มประกวดร้องเพลงใน Facebook ครับ
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นกำลังอ่ารับจ้างเดินไฟอยู่เลยครับ
รับจ้างเดินไฟ
จริงปะเนี่ย
จบช่างไฟมาครับจบช่างไฟมาก็เลยแล้วทีนี้ก็ไปเลื่อนดูเอ๊ะอ๋อเห็นเขาประกวดมีแบบว่าให้ส่งออดิชั่นคลิปเสียง
อ๋อ เออ
เออ
ไป
จ้ะ
ก็เลยตัดสินใจ
เราก็เลยส่งที่เราผลงานที่เราเดินไฟไปเลย
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ได้นะ
ไม่หยุดหยุดเดินไฟก่อนเออ
อ๋อ ร้องเพลง
พอดีก็เป็นคนชอบร้อง cover ลง Facebook ลง YouTube อยู่แล้วครับก็มีคลิปก็เลยส่ง
ค่ะ
อ่ะอืม
เข้าไปแล้วทีนี้ก็ได้รับการติดต่อจากทางพ่อพ่อลุงเหมือนกันครับ
อืม
ทีนี้ก็ให้ไปอ่า test เสียงที่พัทยานี่ครับไปที่ห้อืงอัด
อืม อ ม อืม
ทีนี้ test เสียงมาก็ถือว่าตอนแรกเลยคือผมเป็นคนที่สายแบบว่าเอ่อร้องรถแห่ร้องงาน
ครับ
งานบวชงานแต่งวาไรตี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อืม
ทีนี้พลังผมจะเยอะมาก
ค่ะ
พอเข้าห้องอัดอะผมไม่เคยเข้าห้องอัดเลยเป็นครั้งแรกในชีวิต
อืมครั้งแรกอืม
ก็เลยใส่เต็มที่เลยใส่เต็ม
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันแตกต่างกันครับการที่เราร้องใส่ไมโครโฟนธรรมดาแล้วก็ไปเข้าห้องอัดมันแตกต่างกันมากโดย
อืม
อืม
ค่ะ
สิ้นเชิงเลย ก็คือพ่อก็เลยคุยกับครูเพลงว่ามันสามารถปรับปรุงอะไรได้ไหม
อืม
อืม
ก็เลยได้มาฝึกครับฝึกในค่ายก็คือฝึกทั้งการร้องการ
อืม
acting อะไรประมาณเนี้ยครับจนถึงทุกวันนี้ครับผม
อ
ก็ได้อยู่จนถึงวันนี้
อื
ื
ม
มนี่แหละกว่าจะได้มาเป็นศิลปินในค่ายนั่นเองกับคันนามิวสิกนะคะแล้วก็แต่ละคนตอนนี้ก็คือมีผลงานเพลง้ของตัวเอง
ค่ะ มีซิงเกิลแล ว
ใช่ครับ
ด้วยนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นจากน้องนิ้งก่อนเลยนะคะเพลงนี้โอ้โหกินเก่ง
อืม แค่ชื่อเพลง เอออ่ะเดี๋ยว
ใช่ไหมกินเก่งเลี้ยงง่ายสบายใจได้
ขออนุญาตนะคะ
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ
เออ
ชื่อเพลงหนูยาวมากนะคะ
ค่ะ
อ่ะเล่าให้ถึงเพลงหน่อย
เป็นแนวไหนลูกเพลงนี้
อ่าเพลงนี้จะเป็นแนวสไตล์เป็นอีสานป๊อปค่ะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าก็เราเราเราฉีกความเป็นภาคกลางของตัวเองออกมาซึ่งซึ่งหนูว่าไม่ใช่คนอีสานแท้แต่ว่าคุณแม่เป็นคนอีสาน
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ก็พอพูดได้นิดหน่อยอะไร
อืม
อ่า
อย่างเงี้ย
ค่ะ
นิดหน่อยนิด
ค่ะใช่
พอได้พอ
หน่อย อ่า
เพราะว่าปกติจะไม่ค่อยพูดกับใครค่ะจะพูดแต่กับคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขินๆอยู่อืม
ได้ ค่ะ
อืม
เพลงนี้ก็จะเป็นแนวเพลงเร็วค่ะจังหวะเร็วๆสนุกสนุกค่ะก็เป็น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 แนวที่มันเหมาะกับ character ของหนูด้วยเพราะว่าหนู
ค่ะ
อืม
เป็นคนที่ขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดื้อแล้วก็แบบ
แต่ไม่ดื้อ ดื้อไหม
ดื้อค่ะ
ดื้อ
เออ
ยอมรับยอมรับ
เออ
ดื้อแล้วก็แบบชอบแบบพอเจอแบบผู้ชายก็แบบขยิบตาอิ
อ่
อ่านั่นนั่น
อะไรเงี้ยชอบแบบชอบ
า
นั่นนั่นนั่น
ชอบเข้าไปคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอย่างงี้เป็นอย่างงี้เป็นคน
อืม
friendly อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้เพลงนี้มาก็เข้ากับชีวิตตัวเองเลยอะไรประมาณนั้น
อืม อื
อืม เข้ากับ
ม
ค่ะ character
character แล้วก็ตอนนี้เพลงนี้มี เอ็ม วี แล้วด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายทำที่ไหนคะสำหรับ
นี่
เอ็ม วี เพลงนี้
เอ็ม วี เพลงนี้ก็ถ่ายที่กรุงเทพค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่เป็นเป็นเป็นบ้านเป็นบ้านเป็นบ้านพักสวย
ค่ะ
ค่ะ
มากแล้วก็
เรื่องราวใน เอ็ม วี เหมือนเป็นแก๊งเพื่อนสาวป่ะจ๊ะน้องนิ้งหรือยังไง
เออเรื่องราวเป็นยังไง
ใช่ค่ะเป็นแก๊งเพื่อนสายเพื่อนสาวที่มหาลัยของหนูเองใช่
อ่า
ค่ะ
อยู่ปีเดียวกันนั่นอย่างเงี้
อันนี้
ค่ะ
ยค่ะ
คือเพื่อนเพื่อนจริงๆทุกคนเลยไหมคะ
ใช่ค่ะเพื่อนคณะเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ใช่แต่ว่า
อืม
แต่ว่ามีพระเอกไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ เป็นรุ่นพี่ปีหนึ่ง
อ๋
อ๋
อืม
อ
อ
ใช่ค่ะ บรรยากาศถ่ายทำก็สนุกมากค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้เล่น เอ็ม วี เพลงเอง
ค่ะ
เพราะปกติไม่เคยเล่นที่ไหนเลย
อืม
ใช่ได้แต่ร้องอย่างเดียว
ค่ะ อาถือว่าเป็นซิงเกิลแรกของน้องนิ้งเลย
อืม
ใช่ค่ะ
ด้วยเห็นมีท่าเต้นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่ารักน่ารักนะคะ
สอนพี่แป้งเต้นหน่อยได้
อะไรนะคะได้
เออ
ไหมคะ
ไหมคะ อยาก
ได้
สอนพี่แป้งต้องสอนพี่
ลองไหม
ได้เลย
แป้งนะคะ
ได
เอาเต้นตอนนี้
้
พี่แป้งเต้นตามนะคะ
เลยไหม
ได้เลยค่ะ นี่นะคะก็เรียกว่าเป็นแบบแนวแบบวัยรุ่นวัยรุ่นใสๆเนาะที่เหมือนว่าเราแบบว่าอุ๊ยชอบคนนี้อะไรอย่างงี้ใช่
ค่ะ แอบปิ๊งรุ่นพี่
ใช
ปะ
่
อืม
ชอบคนนี้แล้วก็แบบว่าปิ๊งปิ๊งปิ๊งอันนี้ปล่อยมาประมาณกี่อาทิตย์แล้วจ๊ะ
เอ่อ จะเข้าสองอาทิตย์แล้วค่ะ
สองอาทิตย์แล้วนี่นะคะแหมก็ติดตามกันได้แล้ววันนี้นะคะ
ใช่
เรามี เอ็ม วี เพลงนี้เปิดให้ดูกันแบบเต็มๆด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
นะให้ติดตามก็แล้วกันเนาะ
อ่ะ มาท่านต่อไปกันบ้างนะคะ น้องเน็ก
น้องเน็กท่านนี้เลยนะคะซิงเกิลแรกในชีวิต
ท่านนี้ก็มีซิงเกิลแล้วชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่ากระสอบข้าวใหม่
ค่ะ
ครับเป็นเพลงแนวลูกทุ่งอีสานครับ
อืม อืม
เพื่อชีวิต
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะในในเพลงก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเอ่อเด็กหนุ่ม
อืม
อ่าอีสานครับที่มีภาระทางบ้านลำบากครับแล้วก็จะต้องจากบ้านเพื่อที่จะเข้ามาทำงาน
อืม ทำงาน
ในกรุงเทพอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาติดมือเข้ามาด้วยก็คือกระสอบข้าวสารของแม่อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ค่ะ
เขาเปรียบเปรยว่าเออแบกกระสอบข้าวสารมาเนี่ยหนักแล้วแต่ว่าภาระที่บ้านอ่ะหนักกว่า
หนักกว่ากระสอบข้าวสารอีก
โอ้ยลึกซึ้งมากเห็นว่าเป็นเนื้อหาเชิง
ใช่ ใช่ครับ
เชิงกวีค่ะ
กวีเพื่อชีวิตด้วยสำหรับงานเพลงนี้นั่นเองนะคะ คือ
ก็ในในวันในวันที่ถ่าย เอ็ม วี นะครับก็ในคุณยายที่อยู่ใน
ครับ
เอ็ม วี ก็เป็นคุณยายของของผมเอง
อ้าวเป็นคุณยายแท้ๆ
อ๋อคุณยายของเราจริงๆเลย
ใช่ใช่ครับ
เลย
เชิญมาเล่นเลยใช่ไหมคะ
ซึ่ง ใช่ครับก็คือผมอะจะบอกว่าผมอะอยู่กับคุณยายตั้งแต่เด็กๆครับก็จะผูกพันทีนี้พอมีซิงเกิลแรกเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นไอเดียที่ผมว่าอยากให้คุณยาย
มาร่วมด้วย
มาร่วมแสดงเอ็ม
ค่ะ
วี ด้วย <chuckles> อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้วเป็นไงบ้างคุณยายก็คือเห็นเราร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสนับสนุนตั้งแต่เด็ก
แล้วแล้วพอเราไปบอกคุณยายว่ามาเล่น เอ็ม วี ให้เน็กหน่อยอย่างเงี้ย คุณยายว่าไงบ้างอะ
ๆยายก็ดีใจครับยายเต็มที่ครับนั่งรถจากนั่งรถจากบัวใหญ่มาพัทยา
ค่ะ โอ
อืม ไก้ลมาก
ปกติแกจะไม่นั่งรถแกจะไม่นั่งรถไกลขนาดนี้ครับ
ค่
อ่าไม่
เพราะ
ะ
ค่อยไปไหนเนาะผู้ใหญ่
ใช่ไม่ค่อยไปไหนแล้วแต่ว่าแกก็เต็มใจมาเพื่อที่จะมาถ่าย
โห
เอ็ม วี ให้หลานอะไรประมาณนี้
น่ารักมากเลยนะคะ
เออ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นไงบ้างคุณยายหลังจากที่ได้เห็นซิงเกิลแรกของเราไปคนรอบตัวเรามีคอมเมนต์อะไรมาบ้างไหมคะ
โอ้โฮ ตอนนี้ยายก็เรียกว่าดูทั้งวันแชร์ทั้งวัน
<laughs>
ค่ะ
<chuckles> ใช่กดแชร์ประมาณนี้ครับ
โอ
ไป้วัดก็ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังอะไรเงี้ยครับว่าหลานได้ได้ได้ร้องเพลงใช่ครับ
เพื่อนๆฟัง โอ้ เป็นนักร้องนะ นี่ใช่ไหม น่ารักมากนะคะแล้วก็เห็นว่าของน้องบอลกำลังเตรียมเตรียมอยู่ด้วย
ครับ
อีกหนึ่ง
ใช่
ใช่ครับ
หนุ่ม
ไหมคะ รถแต๊ก
ใช่ครับผม
คือเราเลยเพลงเนี้ย
เพลงนี้เป็นตัวผมเองเลยครับใช่ครับ
เกิดมาเพื่อผมเลยใช่ไหมเออ
เป็นเพลงสนุกสนุกครับ
ค่ะ ยังไง
ซึ่งเพลงนี้ผมได้ร้อง featuring กับไอดอลของผมเองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือพี่แจ็คลูกอีสานครับ
อ๋อ
อ๋อหลายคนอาจจะรู้จักนะครับพี่แจ็คลูกซึ่งพี่แจ็คลูกอีสานจะร้องในแนวเพลงที่เป็นแบบช้าๆซึ้งๆกินใจนะครับแต่
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นเกียรติกับผมมาก เพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตได้ร้องกับคนที่เราชอบมากๆ
อืม ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นแหวกแนวของพี่แจ็คเหมือนกันครับได้มาร้องเพลงสนุกๆเร็วๆประมาณนี้ครับ
อืม
เป็นเรื่องราวประมาณอ่าเด็กหนุ่มคนนึงนะครับ
ค่ะ
พ่อพ่อเรียกให้ไปรับ แล้ววันนั้นอ่ะฝนตก
อ่ะ อืม
พ่อก็เลยบอกว่าให้เอารถมอเตอร์ไซค์อ่ะไปรับหน่อย
อืม
เออ
กลับไม่ได้ฝนตก
อืม
ค่ะ
แล้วทีนี้ ลูกก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะจะไปยังไงพ่อบอกให้เอารถมอเตอร์ไซค์ไปแต่ฝนมันตก
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจเอารถมอเตอร์ไซค์อ่ะเอาขึ้นรถแท็กไปรถแท็กก็ขึ้นรถอีแตนแล้วครับ
อืม เออ เอ
แล้วก็
เออ
า
ขับไปรับพ่อ
แล้วทำไมไม่ขับอีแต๊กเลยล่ะ
เออ
ก็พ่อบอกให้ขับมอไซ
ก็พ่อบอกให้เอารถมอไซค์ไปไงครับ
ค์เออ
ไม่อยากขัดคำสั่งไงคุณเออ
ใช่ครับก็ต้องเอารถมอไซค์ขึ้นอีแท็กไป เดี๋ยวกลัวพ่อด่าประมาณนี้ครับ
เออ อ๋อ
ซื่อจริง
เป็นเรื่องราวแบบน่ารัก
อยาก
ๆเอ
น่ารัก
ใช่
อันนี้เราเราเล่น
อ
เอ็ม วี เองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเล่นกับ
โห
พี่แจ็คด้วย
มีกับพี่จังด้วย
พี่แจ็คก็เล่นด้วยครับ
โหอยากเห็นจังเลยอ่ะเออ
แต่มีผู้หญิงเยอะเลยนะ ผู้หญิงเต้นข้างเราเยอะมาก
มีสาวๆเต้นด้วยครับ
อุ๊ยสงสัย
จริงปะจะปล่อยช่วงประมาณไหนคะเนี่ย
ในไลฟ์ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ
โอ้โ
ค่ะ
ที่จะถึง
หใกล้ละ
ใกล้แล้ว
นี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
เนี่ย นี่สนุกสนาน
ย้ำย้ำชื่อเพลงอีกที
รถแท็กครับ
นี่
ใส่ชุดนี้เลยปะ
ชุดนี้เลยครับ โอ้โห
ใส่ชุดนี้แบกมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถแท็ก
นี่
โชว์รองเท้าหน่อยไหมรองเท้า
ใช่ครับ รองเท้าก็อืมอยากให้เห็นรองเท้ามากเลย
พีค พีคกว่าชุดอีกนั่นก็คือรองเท้า
เออเนี่ยเป็นคอนเซ็ปต์ไงเดี๋ยวต้องรอดูความฮาเต็มๆใน
นะคะอือหือ
เอ็ม วี ของเขาแล้วกันนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเอาวันนี้เนี่ยน้องๆมาทั้งทีนะจ๊ะอยากจะให้แต่ละคนเนี่ยฝากผลงานกันแบบเต็มที่เลยนะคะอยากจะให้แฟนๆติดตามเราช่องทางไหนยังไงกันบ้างนะคะน้องนิ้งจ้า
ค่ะ
ค่ะสำหรับน้องนิ้งนะคะ ก็ขอฝากผลงานเพลงกินเก่งเลี้ยงง่ายสบายใจได้ไม่ดื้อนะคะ ก็ตอนนี้ออกมาได้จะครบ สอง อาทิตย์แล้ว ก็ฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ช่วยฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจกับน้องนิ้งด้วยนะคะ แล้วก็วันที่ สิบสอง นี้เราจะ
จ้า
ค่ะ
มีการโปรโมทค่ายเพลงค่ะ
อ๋อ
เอ่อ เปิดค่ายเปิด
เปิดตัวเนาะ
เปิดตัวค่าย
ตัวค่าย
เปิดเปิด
จ้า
เพลง
เพลง
ตัวเพลง
คันนามิวสิคค่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็สามารถรับชมทางไลฟ์สดได้ทางเพจคันนามิวสิคนะคะ
ค่ะแล้วอืม
นี่แล้วถ้าเกิดแฟนๆอยากจะเห็นแบบว่าอุ๊ย สวยๆแบบนี้เนี่ยอยากจะไปเป็นเพื่อน
อยากเข้าไปแชร์รูปจังเลยอ่ะ
เอออยากเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กน้องจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ได้ค่ะ ก็ติดตามได้ทาง Facebook ส่วนตัวของน้องนิ้งนะคะ อังคณาค่ะ นิ้งอังคณาค่ะ
ภาษาไทยเลย
ภาษาไทยใช่พิมพ์หา
อืม
ขึ้นง่ายเลยเป็น
search เจอเลย
ค่ะ
เป็นรูป เป็นรูปชุดนี้ แล้วก็
อ่า
เป็นปกสีม่วงๆสวยๆ
อ่านั่นแหละ
คนเดียว
อืม
สวยๆอังกฤษเขาว่าสวยๆอ่ะ
สวยค่ะ
เออติดตามกันด้วยนะคะอ่ะแล้วก็น้องเน็กค่ะ
ครับสำหรับผมก็เพลง กระสอบข้าวใหม่นะครับสามารถรับชมได้ทางช่อง
ค่ะ
YouTube คันนามิวสิคนะครับ เป็นเพลงที่ให้กำลังใจคนสู้งานลูกอีสานบ้านเราให้กำลังใจกันครับผม
อืมค่ะ Facebook ส่วนตัวของน้องเน็กล่ะคะ
Facebook ส่วนตัวก็ เน็ก ทัศกรครับ ภาษาอังกฤษครับ
อืมสามารถไปส่องไปติดตามกันได้นะคะ
ค่ะและอีกหนึ่งหนุ่มหล่อของเราน้องบอล
อืม
ครับก็
ค่ะ ฝากผลงานเลยลูก
ฝากด้วยนะครับผลงานเพลงรถแต๊กครับซึ่งเพลงนี้บอลร้องกับพี่แจ็คลูกอีสานนะครับอยากให้ติดตามนะครับสิบเอ็ดธันวาคมนี้แต๊กกันทั่วประเทศแน่นอนครับผม
ครับ ค่ะ
เอ้
แล้วก็
Facebook ส่วนตัวล่ะครับ
ย
Facebook ส่วนตัวบอลธนกรครับภาษาไทยครับแล้วก็มี
ภาษาไทยเนาะ
Facebook Fanpage ของบอลเองเป็นบอลธนกรคณามิวสิกภาษาอังกฤษ
ค่ะ อันนั้นเน่เฟซบุ๊กแฟนเพจนะจ๊ะอื
ค่ะ อ ม สำหรับเบอร์ติดต่องานแสดงนะคะ
ม
ก็ขึ้นให้ที่หน้าจอตอนนี้แล้วนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ แล้วก็สามารถติดตามชมมิวสิกวิดีโอแล้วก็ติดตามผลงานของน้องๆได้ที่ YouTube คันนามิวสิคแล้วก็ Facebook คันนามิวสิคค่ะ
ใช่แล้วค่ะหรือว่าใครอยากจะขอเพลงของน้องๆเข้ามานะคะก็สามารถขอเข้ามาได้ผ่านทางช่องไทยไทยของเรานะคะเรียกว่าเดี๋ยวเราเปิดให้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะเพลงรถแท็กเนี่ยถ้าเกิดว่ามาแล้วเดี๋ยวพี่จะแท็กให้ทั้งวันเลยนะคะเ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ออ <laughs> เดี๋ยวเรามีมาก่อนนะคะอ่ะแล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวเราลากันไปด้วยผลงานเพลงของน้องๆก่อนดีกว่านะคะเรียกว่าวันนี้น้องๆทั้งสามคนนะคะก็ถือว่าเป็นอีกกลุ่มศิลปินเนาะนะคะของค่ายน้องใหม่นะคะแล้วก็เรียกว่าผลงานของแต่ละคนเนี่ยก็น่าจับตามองมากๆก็ขอให้กระแสยอดวิวของแต่ละคนทุกคนเลยยอดวิวพุ่งขึ้นเร็วๆเป็น
ค่ะ อืม
ครับ
ที่รักของพี่น้องทางบ้านเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ
นี่
เราลากันไปด้วย เอ็ม วี สองเพลงนี้กับกินเก่งเลี้ยงง่ายสบายใจได้ไม่ดื้อนะคะ ของน้องนิ้งอังคณา และอีกหนึ่งเพลงกับกระสอบข้าวใหม่ของน้องเน็กทัศกรค่ะ และสำหรับวันนี้เราทั้งห้าท่านต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องๆนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ไทยไทยคลับรับเชิญ